สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับช่อง
ครับพี่น้อง
เอฟ ยศทนลำเพลิน Official นะฮะ
ขบวนแห่ได้ยินว่าจ้างมาแต่ละหมองมาจากเจ้าโสธรไม่ได้ขบวนบังไฟโอ้เรื่องบังไฟโตแม่น
มื้อนี้มาเบิ่งผ้าเบิงบรรยากาศนะครับมื้อนี้มีการ แห่ขบวนบั้งไฟ เดี๋ยวสิเฮาสิมาถามเบิ่งว่ามีบ้านหยังมีบ้านหยังแหน่
เอาพี่น้องครับกำลังใจคนละหนึ่งแช่หนึ่งแช่ครับพี่น้องสามพันคนในตอนนี้ครับ
แต่ถามมาเบิ่งนั่งนั่งไปนั่งไปบ้านนี้ก่อน นี่มาถือไปอีหยังเหนียว
ฮัลโหลโป๊กข้าไปตอนนี้
นั่งไปบ้านหยังนี่
มันโกโก้จ้า
เอาอย่าเข้าไปร่วมเลยอย่าเข้าไปร่วมเด้อ
ผู้ใดเป็นนางรำ
ฮะ
เอาเบิ้งกันเบิ้งกันโอ้ยคนมัน
ผู้ใดเป็นนางรำ
แต่ข้าว่านางเอกหมอลำซิ่งจากเมือง
หลาย เออขบวนแห่มาแต่ผมแม่ท่าพระผมแม่
เมืองหมอแคน
อ๋อ
ขบวนแห่บ้านโกแพง
แม่คนนี้ว่าที่เป็นนางรำ
ทางด้านบ้านโกกอกตัวจากบ้านโกโก
เอา มาให้คือแต่งหน้าสวยๆอยู่
โอ้ยจากบ้านเราโพ่แม่ขบวนตั้งมาพูดแม่
มาให้คือแต่งหน้าสวยๆอยู่
เออ
ผู้ใดไปเฮ็ดเจ้าแบบนี้
เอาพี่น้องครับก่อนสิพบกับขบวนแห่กำลังใจคนละหนึ่งแช่หนึ่งเชี่ยพี่น้องครับเออ
เอาเสือดมาบอกน้ำกู เอา
นะครับกินเขาแรงแล้ววันนี้เขามามวนกันกับบุญบังไฟ
บ่บอกก็บ่บอกน้ำกู
โอ้ยเลยไปว่าเป็น
กรรมการก็ธรรมดาครับพี่น้องครับ
โอ้ยยงยง
ว่าการ
อ่าน
ยง
แข่งขัน
อ่างว่า
ยงยง
ทัวร์เดินหรือว่าการแข่งขันพี่น้อง
อ่างว่าแต่ตัวของเป็นนางรำเดี๋ยวเพิ่นสิได้ออกกล้องเนาะ
เออปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับสนับสนุนการไลฟ์สด
เดี๋ยวเราต้องถ่า
เราไม่ได้เก็บบัตรนะครับพี่น้องครับ
ต้องถ่าเบิ่งตอนขบวนแห่
ขอกำลังใจคนละหา
เย็บพวกนี้ขบวนอีหยังเนี่ย
อันนี้ขบวนบันกกแพงค่ะ
ฮะ
ขบวนบันกกแพงจ้ะ
กาว่ามื้อนี้ชนะหรือแพ้
ก็ถามมึงกรรมการ
<laughs> เติมพลังก่อนมื้อนี้
งานแต่งคนจน มีแต่ห้อยยิ้มปลนน้ำตาครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องหาท่าน
เติมพลังก่อน มื้อนี้เพิ่นสิแลบให้เบิ่ง จะต้องเอาท่าบีบอยแข่งกับเย็บปุก
สามร้อยคนชมสดๆนะครับพี่น้องครับเอาขอบคุณทุกแช่ทุกเชื่อกันแล้วกันครับพี่น้องครับตอนนี้ครับสดๆครับนุ่มโจ
เรามาเตรียมพร้อมแล้ว
นะครับนี่ นะครับยืนอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่พ่อบ้านสะพานเมืองครับพี่น้องครับเมื่อ
อันนี้ขบวนแห่ อีเบนเขาอยู่บ้านยังเกาะ
มันโกโก้จ้า
นี้ เอาพี่น้องครับเข้าสู่การประกวด
เอาบ้านบ้านเย็บปุกเด
โกกแพง
บุญประเพณีบุญบั้งไฟ
เอาเมื่อกี้เราก็บอกเราอยู่บ้านโกโก้
แล้วเบาผิด
ออนไลน์เสียงปรบมือต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำหมู่บ้านนะครับพี่น้องครับ
ไม่ในหลงบ้าน
ปาด
ผู้แรกครับพี่น้องครับผู้ใหญ่บ้านนะชัยนามวงศาครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่จาก
โอ้โหเปิดงานเปิดงานจริงจังมาก
หมู่บ้านโคกแพงครับพี่น้องครับ
สวัสดีพี่น้องนะครับ
จริงจังมาก
เอฟ ซี แฟนคลับของทีมงาน แมวล่า
ม
ทั่วี ประเทศและกับทั่วโลก
มาอะไรกันไดบัดนี้
ผม ผู้ใหญ่บ้านมานะชัยนามวงศาตัวแทน
เอาเขาคือได้แล้ว
บ้านโคกแพงครับ
ขอเสียงตัวแทนกองเชียร์บ้านโคกแพงนะครับพี่น้องครับ
โอ้คนละบ้านเขาอยู่คนละบ้านเขาอยู่คนละบ้านลืมข้าว
หน้าจอมันสดสดสุดยอดเลยตัวแทนจากบ้านโคกแพงนะครับทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่จากบ้านโคกโกครับผู้ใหญ่สุรวัฒน์โสมาศครับผม
ลืมข้าว อยู่บ้านหยังอยู่บ้านหยัง
ดังว่าล่ะเออ
บ้านโกโก้ค่ะ
นางรำบ้านหยังนี่บ้านโกโก
อันนี้ปานางคำ
อ้าว
มื้อนี้นะครับผม
คุณ ปานางคำคุณ
ผู้ใหญ่สุรพลโตมาศนะครับได้เป็นตัวแทน พี่น้องทางบ้านโคกโปนะครับที่ได้ส่ง บังไฟเข้าแข่งขันบังไฟสวยงาม
นะครับมื่อนี้ก็ได้รับเกียรติจาก
อันนี้คืออิจฉาอีหลีแม่นบ่นี่ ตรงใจมันบ่
จากใจเลยค่ะ
ของพี่น้องทาง
เอาแต่นางรำแต่ละหมู่บ้านสิบ่ถือกัน
ตัวแทนทางพี่น้องทางบ้านโคกโก
จะบ่ถือกันตัว
แล้วก็พี่น้องทางพี่น้อง
อืมแข่งกันไหม
แต่สิยอมแพ้ติ
คิดว่าศิษนาเตี๋ยวปานำคำคุณมาแข่งนี่
ครับผมมาเป็นกรรมการตามครับพี่น้องมือครับ อย่างแท้คือตัดสินบังไฟแล้วท่านคณะกรรมการครับทุกคนเองครับ
ปานดำคำคุณยังว่าพ่อยังมีตุ่มฉิงวันหนีอยู่
จากแท้คือตัดสินไฟอะไรพี่น้องโอ้
ว่าหากบริกรว่าเป็นนางว่านางงามเนาะ
โอเคครับพี่น้องครับ
เบิดบ้านหาได้ส่ำนี้
บอกเขา
มันมา
ต้องเปลี่ยนลูกดิ
บอกเขาทางให้
ต้อง
ใส่เด้อเมลัแชร์นั่น
ปานเจ้ากุจินน้องฟันธง
ฮะเนี่ย
เมลัแชร์นั่นใส่เด้อหน้าจุดดังดำนี่ใส่
เอาละพี่น้องครับเอา งานนี้ครับพี่น้องครับสิจัดขึ้นบ่ได้ครับนอกจากก็คือขอบคุณไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่ทางด้านอำเภอนำขอบคุณสลับนะครับเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลความปลอดภัยต่างๆมานี่ครับแล้วก็เข้าจัด
เอาไปไปนี่
นางล่ำมาไว้หลังนี่ล่ะ
ตามมาตรการป้องกันของทางรัฐทุกอย่างได้ทำหน้าที่แสดงออกอย่างเต็มที่หลังจากที่ฝึกซ้อมมาเป็นแรมเดือน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เอาอย่าปกเบะปากแม่
นะครับวันนี้เอาขอเสียงกองเชียร์ทางด้านกกแพงกดหนึ่งมากครับพี่น้องครับกองเชียร์ทางด้านกกแพง
คู่แข่งเลยนี่ คู่แข่ง อย่าปวงเบะปากแม่เบะปากแม่
กดหนึ่งมากครับกดหนึ่งมาพี่น้องอยู่ทางบ้านหกพันกว่าคนนะครับ
บ่อพื้นบ่อพื้นชุดกัน
กองเชียร์
บ่อพื้นชุดกันปะนี่บ่อพื้นชุดกัน
หมู่บ้านกกโกกดกดกดสองมากครับพี่น้องกดสองม
เขากันอยากเขาอยากไก่
เออ
า เอาละพี่น้องครับ
เอาคือดิล่ะคืออยู่เด้
ขอบคุณทุกกำลังใจ
มัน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 เป็นบรรยากาศของ
นะครับ
เออมันแต่
มันเลยเด้
อย่าลืมนะครับพี่น้องหกพันกว่า
บรรยากาศแบบนี้อีหลีเด้
ขันเฮาบอสนะ
คนนี้ครับก่อนสิบรับขบวนแห่นะครับสนับสนุนไลฟ์สดนะครับนั่นบัญชี
มึงเอาอีนั่นกูเอาอีนี่กูโตบเอา เอาเลย
เอาอีนี่บ่
ออนไลน์ปักหมุดให้เรียบร้อยขอกำลังใจคนละห้า
แมน
คือว่าไปยืมตัวมาจากเสียงอีสาน
สิบบาทนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้
ว่าเขาชนะแข่ง
เราไม่ได้ไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดเราไลฟ์
เขาใหญ่ไปอยู่ใจเกินร้อยแล้ว
โอ้เลย
สด
เออ
นะครับผ่านกลุ่มเปิด
ปันดำ
มึงบ่ต้องมายิงเขียวใส่กูดอก
นะครับเอาพี่น้องครับหลังจากที่พยาบาล
กูบ่ย้านมึงดอกอะดิ
กูบ่ย่านมึงดอก
ได้กล่าวเปิดงานเรียบร้อย
มึงแน่จริงทางกูแพ้ขบวนฟ้อน
แล้วก็พร้อมนะครับจุดเป็นจุดเป็นจุดสามจุด
มึงแข่งกินแอปเปิลกับกูวะ แบบว่าหอยเอา
ข้าวโพดก็ได้
นะครับคะแนนบ่เห็นความ
เออ
กล้วยมึงตัวมึงสามฝักเอาสิบ
สวยงามทางบังไฟ คะแนนความเพียบ
เนี่ย
ให้โอกาสก่อนเจ้าทาไปแข่งกันกินบักแอปเปิลบ่
พร้อม คะแนนนางรำ นะครับทีมไหนสิ
แมน
ถ้าเจ้ามันแพ้เจ้ามันสิทาเจ้ากินใส่
ชนะ เข้ามาเบิ่งครับ เริ่มขบวนแรก
ใส่ไก่
เนี่ย
จากหมู่บ้านกกแพงร่วมใจพัฒนา
ขบวนแรก
มาแล้วครับพี่น้องครับ
นางป่ายเฮานะแม่สุภาพค่ะ
ขบวนแรกครับปิดจากนายโรงเรียนมาแล้ว
นี่นางรำมาเนี่ย
อยากเอาหน้ากากออก
นำโดยแม่สุภาพนางวงศาครับพี่น้องครับแม่ประธานโมหมู่บ้านกกแพง
บายบายนะเด้อบายบายพร้อมเด้
ปาด
มาต้องรีบมาต้องรีบช้าช้า
ถือไปนี่คืองามแท้งามแท
นี่ครับก็เป็น้เบื้องหลังนะครับก็จะได้ก็จะได้ งานเล็กๆงานหนึ่งกับใส่บุคลากร
จากหมู่บ้านกกแพงครับ
ครับ
ถือไป โดยคุณเอสุภจากคุณละพันธ์นวงศาปาราแซ่ปากแดงพร้อมปหน่อยนะครับ
คุณน่ะ
ขบวนแห่ผาแดงนางไอ ปาด
ลุกมาแล้ว
กรรมการเมืองคะแนนดีๆนะครับ พอดี เอามันก็บอกเกินกันผาแดงกับนางไอ น้องเชอรี่นะครับ อุ้ยไข่ขึ้นสวรรค์แต่ว่า
ไปดูขบวนนางรำมาดินี่อ่ะ
สำหรับบังไฟ นางล่ำนะครับปาด
แล้วเจอขบวนที่สอง
ปุกลุกพร้อมใจพวงครับพี่น้องครับสองร้อยกว่าชีวิตครับนี่จากบ้านกงแพงส่งเข้าประกวด
ขบวนต่อไป
โอ้ ย
พร้อมยัง
ขบวนที่สองครับ
พร้อมยัง ไป
จากหมู่บ้านกกโก
โกโก้หลายหลายเนี่ย ยักษ์กดอ่ะ
ส่งเข้าประกวดโดยพระยสุรพลโสมาครับ
นี่ นี่
และถือป้ายโดยสาวชื่น เอาเหมือนหมู่บ้านกกโกมีซ้ำนี่ที่ผู้ถือป้ายเนี่ย คุณโคโค่ครับพี่น้องครับโอ้ย
โอ้
ผู้ถือป้ายอะไร
จะขอไปร่วมอีกรอบนึงครับเนี่ย
ขบวนบังไฟฟังนี่ครับ มาจากยโสธรพระเพิ่นว่าจ้างมาสามหมื่นห้า ปาดผาแดงนางไอไหม ไฟก็แสดงสวรรค์ผาแดงแท้
นี่นักไป
ขบวนนางรำครับขบวนนางรำ
บ้านดาวเด้อส่งขอประกวดเด้อบ้านดาวเด้อ น้องฮัทดี
พันกว่าชีวิตครับ
เราไปโฟกัสที่นั่งล่ามเฮาเนี่ย
เอาก็มีผู้เดียว
เรามา
เอาก็คุ้มมีผู้เดียวดีๆพาเฉียงสมาว่าเกือบพันชีวิตพนะ ขบวนตั้งมาตั้งแต่โกสุมพิสัยเลย
เนี่ย
โอเคอ๋อโอ้เพิ่นว่าอันนั้นซะ อันนั้นรับสลายก็นักเตะมาช่วยกันมานะเอามาผู้เดียว ตอนนี้นะครับฮอดหน้าประตูโค้งครับพี่น้องครับนี่
ไป เราก็ต้องมีนางรำประชันฟอดใส่กัน ต้องมีแบบ
คณะกรรมการซุ่มเมืองอยู่นะครับพี่น้องครับ
นางรำ นางรำแบบต้องมาฟอดใส่กันนี่ในสองหมู่บ้าน อีหลี
ขอให้ท่านทำคะแนนเต็มที่ครับสมกับซ้อมมาเป็นแรมเดือนครับ
คุณน่ะ ว่าอย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุดมึงอย่าหยุด เนี่ย
เวลาลำลำลำกว้างลำกว้าง
อีพีจากล่ำแล้วล่ะ
ตอนนี้ฮอตหน้าประตูโค้งนะครับมาที่เขาในวันนะครับพี่น้องครับอุ้ยสอนผาแดงมา
สามร้อยชีวิตยังไงมันแคบ
เอาทำคะแนนเต็มที่ครับทำคะแนนเต็มที่ครับนะครับ
ไปหวานสู้เขาหวาน
คะแนนแต่ละคะแนนกรรมการตรงสินแพ้แน่นอนครับ
<laughs>
กองเชียร์บ้านกกแพ้กดหนึ่งมากครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่เชียร์ บ้านกกโกกดสองมากครับพี่น้องครับเจ็ดพันห้าร้อยคน
สู้เขาสู้เขาเขาต้องชนะ
อัดซ้อมมาเป็นแรกสองเดือนเลยครับสำหรับนางรำสองชีวิต
เนี่ย โอ้ยดูขบวนคุณมานี่
อาฉีดป่ะดิ
อาทีแล้วเราขาวขวดหน่อยขวดนึง แม่ต้องบอกว่าให้นางรำสองหมู่บ้านมาฟ้อนแข่งกัน
ใช่ใช่แต่เขาบอก
มีใช่ไหม
กรรมการตัดสินใจลำบากนะครับเดี๋ยวเบื้องหน้ากรรมการทั้งสามท่าน เนี่ยจะผิดกันไหมล่ะจะผิดกันไหมล่ะคนละคุ้มไหมล่ะ ว่า เอาเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ครับเบื้องกันได้ด้วยครับเบื้องกันได้ด้วยครับ เอาฮอดประตูโค้งนะครับสำหรับคุ้มโกโกนะครับทำคะแนนเต็มที่ครับ ไปใส่ละครตะเกียบผาแดงนี่แหละ
เก่งแล้ว เก่งแล้ว
ครับ
<laughs>
ทำคะแนนเต็มที่เลยครับ บาส เบิดหมู่บ้านนี้ผู้เดียวมานะ เพิ่นว่ามาหลายบ่ได้อย่ามันฟาดบ่ถือกันมานะ พูดนะ
ป้าหรือว่าแจก
เอาไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับนางรับครับเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยเฮานะครับ
โอ้ยกูเมื่อย
ขอบคุณผู้สนับสนุนกาแฟเสดิร์ดครับ
อ่า
กาแฟเโกเมียจมสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมเสือแถมแก้ว
เอาตัวครับ
ตอนนี้ฮอตหนาววัดนะครับพี่น้องครับ
เอาเอาเดาเดาเดาแม่เดา
เอาในบริเวณวัดแล้วครับพี่น้องครับ
หวานสู่เขา
เป็นมองสุดท้ายที่ ขบวนแห่เสด็จทำคะแนนสุดท้ายนะครับ เชิญทางด้านขบวนแห่นะครับ
ไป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 เร็ว
ยับเข้ามาเราอยู่ข้างบนเลยนะครับพี่น้องครับ อ่าตอนนี้ทำคะแนนเต็มที่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยับไปข้างบนอีกได้นะครับนะครับครับขบวนที่สองสีมาแล้วครับ
นางรำโกโก้สองสุด
เอายับเอากันนะครับยับเอากันนะครับ
นางรำจะตีกันเองเพราะเอามาเหนียว
วัดเข้าแคบ
อะไรนะ
โกโก้
อ่านคอมเมนต์ ตาย นางรำเขาวัดแล้ว
เอานะครับเชิญคณะกรรมการนะครับ เชิญคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับตอนนี้นะครับ สำรวจนะครับ สำรวจนะครับ ให้สำรวจได้จะเบื้องหน้าตาผาแดง
เปิดมีหอกรรมการ
อ่า คณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
แต่นางรำจะแบ่งปาร์ตนะก่อน
คะแนนแต่ละคะแนนนะครับตรงชิ้นแท้แน่นอน แล้วก็ตัดสินโดยทางบ้านพร้อมนะครับเนี่ย
โกโก้มาเยอะนะหลังๆโกโก้
ป้าเจ็ดพันกว่า
พี่น้องอยู่ทางบ้านนะครับร่วมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ
เอาขออนุญาตพี่น้องครับช่วงนี้ก็คงจะเป็นช่วงที่ทางคณะกรรมการนะครับ
อ่ะ
สิ เบิ่งคะแนนแต่ละคะแนน
อันนี้
เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่สุนพลนะครับ
ข่อยว่าบ่สู่โกโกว่าคนถือปลายได้เต็มร้อย
ตรวจสอบเบิ่งว่าผลคะแนนเฮาบ่ทันได้ออกดอกแต่ว่าตอนนี้คะแนนก็สิมี คะแนนนะครับบังไฟบังไฟเอเนาะคะแนนที่หนึ่ง คะแนนที่สองก็นะครับผาแดงนางไอ นะครับความสวยงามแล้วก็บังบังไฟอันคะแนนที่สามนะครับคือ นะครับความสวยงาม
มึงมาทางไหนมึงเอาอันใดที่ชนะ
และความพร้อมของขบวนครับ ว่าจังในห้อง
เพราะว่าจะเป็นผู้เห็น
ครับก็
ฮะ
โกโก้จะเป็นผู้เห็น
สำหรับขบวน
เตี๋ย
แห่นะครับทั้งสองขบวนเพราะว่าที่เป็นบ้านโคกแพงหรือว่าบ้านโคกโพนะครับ
เฮ้ยยัง
พอท่านได้ตัดสินนี่เลยเออ นี่แบบแพง ก็ถือว่าเพราะว่าที่เป็นบังไฟอ่าบังไฟเอนะครับก็ถือว่าความสวยงามกับใกล้เคียงกันเดี๋ยวนี้เป็นหน่วยไทยละเบิ้งแล้วก็เบิ้งแล้วก็เบิ้งอีกแท่งไปแท่งมานะครับ
เดี๋ยวครับพอพอผู้นำ
ครับ
ผมปวดหัวไปยังเลยตอนนี้
ว่าตัวปวดโคตรเลยพี่น้อง
เป็นไหน
ทัดสินยากกับผมตัวนี้ครับ
ครับ ตัดสินยากเป็นบ่ครับท่านประธานกรรมการครับผม
ต้องหัดต้องหัด ต้องหัดจุดบกพร่องจักนิดนึงแหละครับพี่น้อง
โอ้
ขันบ่มีก็ เบิดโอ้ปากว่าอะไรนะครับ
คะแนนทั้งสามจุดนี่สูสีกันเลยเป็นบ่ครับ
สูสีครับเมื่อเลยครับ ทุกบ้องเลยครับกินกันบ่ลงเลยตอนนี้
มาหอดวังผาแดงผาแดงนางไอ
ไผกระแพสาวบีเด้อเหมือนเด้อ
อันนี้ก็เขียนกันว่าว่าธรรมดานะครับแต่ละแต่ละกลุ่มทั้งสองกลุ่มก็ถือว่าคัดสรรมาอะไรอย่างดี
เชียร์โกโก้แต่ว่าให้โกแพง
แต่ว่าอันสุดท้ายนี่ที่
เชียร์โกโก้แต่โกแพง
แต่อันความพร้อมเพียงความสวยงามนี่ล่ะ
ครับ
อันทางบ้านโคกแพงคือสมาชิกหลายเนี่ยได้มาหลายครับเนี่ยเนาะโอ้ยเขาเจ้ามาพร้อมมาเพียงกันดีแท้ แต่ว่าแต่ถ้ามันโกโก้กับมดได้ย่อยเหมือนกันเนี่ยมาหน่อยก็ถือว่ามาคุณภาพ โอเคเอื้อให้
เอาละพี่น้องครับคะแนนสูสีกันครับพี่น้องครับ ปรึกษากันจังน้อยก็ได้ครับหรือสิจังไหนครับพี่น้องครับ
ไอ้ข้าครับ ให้กรรมการไปคุยกันซะไป
อันนี้เฮามานั่งเบิ่งเฮามานั่งเบิ่งบรรยากาศแบบสดๆเลยพี่น้องทางบ้านก็
ปวดหัวปวดหัวตอนนี้
เอาจังสี่ครับเชิญคณะกรรมการ
เบิ่งทางออนไลน์ ชมทางออนไลน์
คุยกันเนาะ
แมนครับเอาจังสี่ครับพี่น้องครับ
เฮาก็เบิ่งสดๆไปเลย
เพื่อสิเห็นความแตกต่างอีกนะครับพี่น้องครับเราจะตัดสินคะแนนกันอีกครั้งพอคะแนนตอนนี้ยังสูสีกันบักคักเลย ขอเชิญตัวแทนแต่ละกลุ่ม นะครับตัวแทนแต่ละกลุ่มส่งความสามารถมาครับ
แม่ต้องฟ้อนแข่งกัน
ส่งมาฝั่งละหนึ่งท่านครับ
ฟ้อนแข่งกัน
ส่งมาฝั่งละหนึ่งท่านนะครับ ฮะ ความสามารถแล้วแต่ที่ส่งมาเลยครับหนึ่งท่านนะครับ โอ้ ปาโอ้ส่งนางไอมาเลยตัวนี้ ให้บ้านกกแพงส่งนางไอมาครับบ้านกกโกส่งผู้ใดมาครับ ส่งนางไอคือกันเลยครับ โอ้ โอ้เอาละ
โอเค
น้องเชอรี่
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาร้องเพลง
นะครับมีความสามารถนะครับทางด้านอีหยังแน่ครับ
มันสิติดลิขสิทธิ์เนาะครับเดี๋ยวตั้งขันตั้งสันก็
อ่า เดี๋ยวกรรมการครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
เบิ่งให้ดีฟังให้ดีนะครับเพราะว่าคะแนนสูสีกันมากนะครับ
สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้เด้อครับผมจากติดเพลง จากคลิปบ่ผ่าน
ร้องเพลงกันนะครับพี่น้องครับ
บ๊ายบายครับ